จอดข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรคุณขับรถไฟแดง
ข้อหาอะไร
คุณเห็นด่านไหม
เห็นแต่คุณติดตั้งใกล้ไฟแดงอย่างเงี้ย
คุณไปร้องเรียนเอา
แล้วมีด่านอะไร
คุณไปร้องเรียนเอา
ผมไม่ต้องเรียนได้แต่ผมไม่ให้
ขออนุญาตใบขับขี่ครับใบขับขี่
ผมไม่ให้ครับ
ขอว่าเจ็ดมา
ผมเสียเวลา
ขออนุญาต
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
ถ่ายไปเลยครับ
ถ่ายไว้เลยผมไม่ให้
ถ่ายทะเบียนรถด้วย
คุณจับผมข้อหาอะไร ผมถามหน่อย คุณจับผมข้อหาอะไร
ข้อหาคุณไม่ ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานไง
ขัด
แล้ว
เมื่อกี้
คำสั่งยังไง
เมื่อกี้
คุณเห็นด่านไหมครับ
แล้วคุณตั้งด่านยังไง
เห็นด่านโบกแล้ว
ป้ายอยู่ไหน
มาโบกใกล้ๆอ่ะแล้วเขารู้ว่ารถคอก
ไม่เห็นป้ายไหมเมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ
ผมเห็นแต่ป้ายมันต้องอยู่ก่อนถึงด่านดิ
น่ะถ้าคว่ำมาตำรวจรับผิดชอบไหม
ก่อนถึงด่านเห็นไหมป้ายเมื่อกี้มีนะครับคุณไปดูหรือยัง
เมื่อกี้
แล้วตั้งด่านยังไงถึงไฟแดง
คุณไปดูก่อน
ฮะ
คุณไป
ตั้งได้ยังไงถึงไฟแดง
คุณอย่าใช้อารมณ์กับผมคุณอย่าใช้อารมณ์กับผม
คุณจะใช้อารมณ์ ผมใช้อารมณ์ที่ไหน
นี่ไม่ใช้อารมณ์ใช่ไหมครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับเราทำตามหน้าที่เชิญถ่าย
แล้วคุณใช้อารมณ์กับผมทำไม
แล้วคุณมาใช้อารมณ์
เลยครับ
แล้วคุณ
เชิญถ่าย
กับผม
ใช้อารมณ์กับผมทำไม
เลยครับ
แล้วคุณทำไมไม่จอด
เชิญถ่ายเลยครับเราทำตามหน้าที่ครับ
จะทำหาอะไรอ่ะ
อ้าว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 
คุณพวกคุณนะ พวกคุณอะไป
ได้ได้ได้
เอาเลย
เรามีป้ายก่อนถึงจุด500 เมตรนะครับ
ไม่พี่ผมจะบอกให้นะ พวกผมว่าทำมาหากิน
ไม่เรามีป้ายก่อนถึงจุด
แต่พวกพี่มาจับเพราะอะไรแล้วตั้งด่านตั้งอะไรตรงไฟแดง
เรามีป้ายก่อนถึงจุด500 เมตรนะครับ
รู้อยู่ว่ามี แต่มันไม่ควรตั้งแบบนี้
ขวามือครับ
มันก็ต้องมีควรมีอะไรตั้งดีๆดิ
ด่านนี้ตั้งมา 6 ปีแล้วครับตั้งมา6 ปีแล้วครับก่อน
ผมมีมา10 ปีแล้วนี่ยังไม่เคยเจอเลย โทรหาไอ้นั่นดิโทรหาเจ้าของกล้วยดิให้เขามาเคลียร์ดิบอกว่าเสียเวลาอยู่นี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเชิญพี่
แล้วเมื่อกี้อ่ะพี่ล้วงปืนออกมา ล้วงปืนออกมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมก็ถามว่าจอดผมก็คิดว่าคุณไม่จอดคุณก็มีอะไรผมก็ต้องเตรียมตัว
บอกมันเลยล้วงปืนออกมาโทรหาตำรวจเลย
เมื่อกี้พี่ล้วงปืนออกมา
โทรเลยครับโทรเลย
โทรหาตำรวจเลย
ผมจะรู้ได้ไงว่าคุณมีอะไร
เมื่อกี้พี่ล้วงปืนออกมา
แล้วมึงหยิบปืนออกมาทำไม
ผมต้องเตรียมตัว คุณมึงกับกูกับผมได้ไง
มึงเอากูอ่ะ
เมื่อกี้
อ้าวอ้าว
มึง
พี่ล้วง
อ้าวอ้าว
ถอดดิ
ปืนออกมาทำไม
อ้าวอ้าว
มึงถอดเสื้อดิเอา
อ้าวอ้าว
แล้วมึงคุยอย่างนี้ทำไมเมื่อกี้
คุณพูดอะไรเนี่ย พูดยังไงผมพูดอะไร
เอาแล้วมึงอะไรยังไงอ่ะ
ล้วงปืนออกมาทำไมอ่ะเมื่อกี้
คุณมึงกับผมใส่คอกับผมก่อนนะ
เอาคุณแต่คุณใส่ผมก่อนนะคุณหยิบปืนออกมากับผมก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะบอกว่าตำรวจใช้ปืนข่มขู่ประชาชน
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ
เอาเลย โทรหาเขาดิว่าผมว่าเนี่ยเสียเวลาอยู่นี่
เอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณจะมาไงได้
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ถือปืนออกมาได้ไงวะ
ถือตรงไหนผมชี้ให้ดูว่าคุณมี
เมื่อกี้มึงหยิบปืนออกมา
แล้วคุณทำไมไม่จอดผมเรียนรู้แล้วคุณมีอะไร
เห็นอยู่ ผมจอดได้ไงคุณตั้งด่านอย่างเงี้ย
ผมเอาปืนมาจี้ คุณเอาปืนมาจี้ผมไหมไอ้ผมเอาปืนมาจี้คุณไหม
คุณเอาปืนออกมาขู่ผม
เอาผมก็บอกให้หยุดหยุดผมถือปืนอยู่ผม
อยู่ทำไมผมทำอะไรผิด
อ้าว อ้าวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมทำอะไรผิด
ดูมีเจ้าพนักงานอยู่ในข้อหา
ผมผิดทำอะไรผิด
อ้าวเดี๋ยวก็รู้ผิดไม่ผิดครับไม่เป็นไร ถ้าไม่ไปผมเชิญเข้าโรงพักเลย
ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่เป็นไรไม่ไปไม่เป็นไรครับ
คุณจับ ผู้ร้ายเยอะแยะยาบงยาบ้าเยอะแยะไม่จับมาจับมันในรถขนกล้วยบ้าเปล่า
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมจับไม่จับ
แล้วคุณหยิบปืนออกมาเนี่ยคุณข่มขู่ประชาชนนะ
ฮะ ผมข่มขู่ตรงไหน
เมื่อกี้ไง
เอาไปไม่เป็นไรคุณแจ้งความผมเลยนะคุณแจ้งความผมเลยไม่เป็นไร แต่วันนี้เดี๋ยวเชิญคุณที่โรงพัก เชิญที่โรงพักครับเดี๋ยวเอารถขึ้นตาชั่งด้วย ไม่เป็นไร
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ครับ
ผมไม่หนักไม่เกินอยู่แล้ว
ไม่เกินก็ไม่เกินก็เดี๋ยวขอชั่งอะไรกัน
ผมเอามาแค่2 ตันกว่าเอง
ไม่เกิน
คุณจ่ายค่าเสียเวลาผมด้วยนะ
ไม่เกี่ยวผมทำตามหน้าที่
ไม่เกี่ยวได้ไงคุณจ่ายค่าเสียเวลาผมด้วย
คุณทำตามหน้าที่ คุณไม่จอดเอง
ไม่จอดอะไรจะจอดได้ไงรถมันดังอ่ะไม่ห้ามได้ไง
เอ้าแล้ว
เอ้า
มันจอดไม่ได้เลยเหรอรถเนี่ย
จอดไม่ได้
จอดไม่ได้เลยเหรอ
งั้นมันก็
จอดทำไมอ่ะ
จอดไม่ได้เลยเหรอ
งั้นก็จอดไม่ได้สักคันสิงั้นอ่ะ
ไม่ผมถามคุณหน่อยว่า
งั้นมันก็จอดไม่ได้สักคันอีกมัน
ผมถามคุณหน่อยว่า
คุณเจอด่านคุณเจอไฟแดง
มีด่านนะ
ไม่ใช่
แล้วคุณจอดไม่ได้เลยเหรอ
เหมือนพูดเหมือนเรื่องตลกเนาะ
ผมถามคุณหน่อยว่า ผมสงสัย
พี่อ่ะ
ไม่ใช่มันก็เหมือนจอดมันมีป้าย500เมตรอยู่นะ
อะไรอ่ะ ไม่ ผมสงสัยอะไรที่พวกคุณต้องโบกรถจอดอ่ะ
เอาก็จุดตรวจแล้วเขาบอกให้จอดถ้ามัน
เขาก็ตรวจตาม
คุณตรวจอะไรเดี๋ยวนี้มันกี่โมงแล้วด่านตั้งตรงไฟแดง
พรบต่างดงต่างด้าวอะครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาพูดไปปล่อยเขาพูดไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
มันก็ตรวจตามพรบต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมั่งยาเสพติด
คำพูดอ่ะ เป็นพยานของมัน
แล้วคุณนะข่มขู่ประชาชนหยิบปืนออกมา
อาวุธนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับผมข่มขู่อะไรผมด่าผม
ตามนั้นแหละมันก็มีป้าย500 เมตรอย่างนั้น
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ด่าผมเหี้ยมั่งควายมั่ง
รถใหญ่ๆเขาก็เบาหยุดไม่ได้สักคันสิครับ
ผมแจ้งข้อหาผมดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้ววันนี้
พอดีสภ. หนองกลุ่มครับใช้ปืนข่มขู่ประชาชนครับพี่
ผมไม่ขู่ตรงไหนปืนอยู่ในรถชักเอามาเนี่ย
สภ. ไอ้เนินกลุ่มครับ
เอามาใส่เนี่ย
ใช่ครับ
ปืนอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเขาให้จอด
ใช่ครับตั้งด่านพี่แล้วพอดีเมื่อกี้ผมเบรกไม่อยู่แล้วพอดีเขาไล่ผมมาแล้วชักปืนข่มขู่ผมด้วย
ด่ากันมาตลอดทางเลย บอกให้มา
ชักปืนข่มขู่ผมด้วยเขาชักปืนออกมาด้วย
เดี๋ยวเวลา
คือตอนเนี้ยผม
ถ้าหยุดหน่อยตะกี้ก็เสร็จไปแล้ว
จะ
มันหยุดไม่ได้พี่
ผมว่า
แล้วหน้าไปกับ
รถมันหนักแล้วเขาโบกมาตอนเขาโบกอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้สาม
เรา
แล้ว
แยกสับเสียงครับตอนเนี้ย
รถหนูอ่ะมันมาเร็วไงมาเร็วแล้ว
ผมไม่ได้ให้หยุดตอนโบกผมให้หยุดตรงตั้งแต่เห็นป้าย 500เมตรไง
ครับแล้วทีเนี้ย
ไม่ใช่
ผมเลยด่านมา
ปล่อยเขาพูดไป
แต่ตำรวจขี่รถตามผมมาใช้ปืนยกปืนออกมาข่มขู่
จุดตรวจนี้เป็นเบลเลอร์บาร่า
ใช่
ผม
คุณไม่ยอมให้ตรวจผมบอกให้คุณชี้ให้คุณตรวจ
มันมีป้าย500 เมตรไงแต่เราไม่ยอมเบาตั้งแต่ตรง
ต้องแจ้งความที่ไหนครับ
ให้คุณหยุดคุณกลับตะโกนด่าผมอีกตรวจทำไมมีอะไร
นั้นไง